โดยศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดระยองนะคะร่วมกับศูนย์อำนวยการป้องกันและขจัดมลพิษทางน้ำเนื่องจากน้ำมันกองทัพเรือนะคะโดยดิฉันพัสกมลรูปแก้วนะคะนักประชาสัมพันธ์ชำนาญการสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดระยองกรมประชาสัมพันธ์นะคะรับหน้าที่เป็นพิธีกรในช่วงแรกนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นการ ดำเนินการในส่วนของความคืบหน้านะคะของการขจัดคราบน้ำมัน ที่บริเวณหาดแม่รำพึงนะคะซึ่งจังหวัดระยองก็มีการตั้งศูนย์บัญชาการที่บริเวณสบายสบายรีสอร์ทแห่งนี้นะคะ แล้วก็ ระดมกันในการเก็บกู้นะคะน้ำมัน ซึ่งเราก็จะมีการแถลงข่าวให้สื่อมวลชนได้ รับทราบนะคะเพื่อไปสื่อสารประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบค่ะในขณะนี้ก็ขอแนะนำในส่วนของผู้ที่ร่วมในการแถลงข่าวนะคะ ลำดับแรกก็คือท่านปลัดจังหวัดระยองนะคะนายสุพจน์ต่ออาจหารค่ะ ท่านที่สองนะคะก็คือพลเรือตรีอภิชาติวรภมรนะคะรองโฆษกกองทัพเรือท่านที่สามนะคะพลเรือตรีอาทรชระภิญโญรองผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่หนึ่งนะคะท่านที่สี่เรือโทธนวัฒน์รุจักสิรินะคะโฆษกภาคภาษาอังกฤษค่ะ นี่ก็คือในส่วนผู้ที่จะให้รายละเอียดข้อมูลข้อมูลนะคะความคืบหน้า ของการขจัดคราบน้ำมันในวันนี้ค่ะลำดับนี้ก็คงจะเข้าสู่บรรยากาศของการแถลงข่าวได้ณบัดนี้ค่ะเชิญค่ะ
ขอบคุณพี่โรสนะครับผู้ช่วยประชาสัมพันธ์จังหวัดระยองนะครับ ผมพลเรือตรีอภิชาติวรภมร รองโฆษกกองทัพเรือนะครับในนามของศูนย์อำนวยการป้องกันและขจัดมลพิษทางน้ำเนื่องจากน้ำมันกองทัพเรือหรือที่เราเรียกย่อนะครับว่าสอปนทลนะครับ วันนี้เราได้ร่วมกับศูนย์บัญชาการแก้ไขปัญหามลพิษทางน้ำเนื่องจากน้ำมัน จังหวัดระยองนะครับ ก่อนอื่นผมก็ต้องขออนุญาตขอบคุณท่านปลัดจังหวัดนะครับที่ได้ให้เกียรติมาร่วมแถลงข่าวในวันนี้นะครับ การแถลงข่าวในวันนี้นะครับก็เป็นการรายงานความคืบหน้านะครับจากเมื่อวานนี้ที่เราได้ปฏิบัติในภาพรวมทั้ง ในทะเลนะครับโดยในโอกาสแรกผมจะขออนุญาต เชิญพลเรือตรีอาทรชลพิญโยนะครับ รองผู้อำนวยการศูนย์ควบคุมการปฏิบัติการในการป้องกันและขจัดมลพิษทางน้ำเนื่องจากน้ำมันทัพเรือภาคที่หนึ่งและรองผู้บัญชาการทัพเรือภาคหนึ่งได้เป็นผู้ รายงานชี้แจงให้กับสื่อทุกท่านได้ทราบความก้าวหน้าตั้งแต่เมื่อวานนี้จนถึงณวันนี้นะครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ครับสวัสดีนะครับสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ที่มา รับฟังการแถลง เหตุการณ์นะครับความคืบหน้าในการดำเนินการตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ ผมพลเรือตรีอาทร ชลภิญโญ รองผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่หนึ่งนะครับทำหน้าที่รองผู้อำนวยการ ศูนย์ศูนย์ควบคุมการปฏิบัติการ ในการ ป้องกันและขจัดคราบน้ำมันในทะเลนะครับหรือหรือเรียกว่าสกปนทัพเรือภาคที่หนึ่งนะครับก่อนอื่นผมต้องขอ ขอสรุปสถานการณ์ภาพทางทะเลก่อนนะครับตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับในช่วงก่อนค่ำ นะครับ เราได้จัดส่งเฮลิคอปเตอร์นะครับกองทัพเรือขึ้นตรวจสอบพื้นที่ทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่ท่าเรือ ไอ อาร์ พี ซี ในพื้นที่เฝ้าระวังหาดแม่ลำพึงนะครับ ตลอดแนวจนถึง อุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้านะครับรวมทั้งเกาะเสม็ดทั้งทางด้านทิศตะวันออกและก็ทิศตะวันตก นะครับเราได้กำหนด จุดละเอียดที่จะเข้าไปตรวจสอบพร้อมบันทึกภาพเนี่ยสิบเอ็ด สิบเจ็ดจุดด้วยกันนะครับ เมื่อวานนี้ก็ไม่พบคราบน้ำมัน นะครับเมื่อเช้านี้ฮอก็ได้ขึ้นอีกเที่ยวหนึ่งนะครับก็ยืนยันตรงกันว่าปัจจุบันนี้คราบน้ำมันในทะเลเรายังไม่พบนะครับรวมทั้งยืนยันจากภาพถ่ายดาวเทียมของจิสด้าแล้วก็มีโดรนจากหน่วยที่เกี่ยวข้องต่างๆนะครับขึ้นตรวจสอบแล้วก็ยืนยันตรงกันว่ายังไม่พบนะครับเราก็มีความสบายใจนะครับว่าการดำเนินการในห้วง ที่ผ่านมาเราสามารถที่จะกำจัดคราบน้ำมัน ได้ในระดับที่น่าพอใจนะครับ นอกจากที่น้ำมันขึ้นฝั่ง นะครับตรงหินดำแล้วเนี่ยนะครับในห้วงที่ผ่านมายังไม่พบนะครับปรากฏว่ามีการรายงานหรือตรวจ พบว่าน้ำมันขึ้นฝั่งในพื้นที่ที่เราควบคุมทั้งหมดนะครับ สำหรับการปฏิบัติการในทะเลนะครับขณะนี้เรือต่างๆนะครับมีทั้งเรือในกองทัพเรือนะครับเรือตรวจการ แล้วก็เรือหลวงแสมสารนะครับยังคงอยู่ในพื้นที่ สำหรับเรือของบริษัท เอส พี อาร์ ซี และก็ ไอ อาร์ พี ซี รวมทั้งเรือของส่วนราชการนะครับกรมเจ้าท่ากรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งนะครับอันนี้ก็ยังลาดตระเวนอยู่นะครับตรวจสอบในภาคพื้นทางทะเลนะครับ ประกอบกับ ทีมงานที่เราทางจังหวัดนะครับได้เซตกำลังไว้นะครับตามพื้นที่เฝ้าระวัง นะครับกำลังพลเนี่ยจัดจากกองทัพเรือนะครับ เราเตรียมไว้ หนึ่งพันสองร้อย นาย นะครับตอนนี้มีส่วนหนึ่งเข้าไปประกาศในพื้นที่นะครับจัดจากหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งหกร้อย นะครับที่เหลือเป็นหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินอีกหกร้อยนายนะครับก็ตอนนี้อยู่ในพื้นที่ เกือบสามร้อยนายนะครับเนื่องจากเราต้องเฝ้าระวังทั้งวันทั้งคืนนะครับก็มีกำลังพลที่ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันนะครับ สำหรับการดำเนินการนะครับถึงแม้ว่าเราจะไม่พบคราบน้ำมันก็ตามนะครับแต่เรายังคงจัดเรือนะครับไปวางบูมนะครับกลางบูมจำนวนห้าปากด้วยกันนะครับเป็นแนวแผนที่ที่สื่อมวลชนทุกท่านรับทราบก็คือ บริเวณพื้นที่ที่จะเข้าเกาะเสม็ด นะครับแล้วก็บริเวณ อุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้านะครับอันเนี้ยเรากางบูมไว้ตลอดเวลานะครับเพื่อเฝ้าระวังแล้วก็อาจจะมี คราบน้ำมันที่เป็นฟิล์มบางๆหรืออะไรก็นะครับเรายังมีชุดเคลื่อนที่เร็วนะครับหากพบเราก็จะไปตรวจสอบนะครับ ขอเรียนให้ว่า เป็นที่น่าพอใจนะครับแล้วก็เป็นที่น่ายินดีว่าตลอดช่วงเวลาที่ ศูนย์บริการ ศูนย์ควบคุมการปฏิบัติการนะครับมีกำลังพลทุกภาคส่วนเข้าปฏิบัติการเนี่ยนะครับมีเรามีกำลังพล หลายส่วนนะครับปัจจุบันเนี่ยยังกำลังพลทุกคนนะครับมีความปลอดภัยนะครับยังไม่ได้รับอันตรายหรือเกิดอุบัติเหตุใดๆนะครับ นะครับก็อันนี้ก็ก็ถือว่าเป็นน่ายินดีนะครับส่วนกำลังพลที่กองทัพเรือจัดมาสนับสนุนทางจังหวัดชลบุรีจังหวัดระยองนั้นนะครับก็ได้รับการอบรมป้องกันตนเองเป็นอย่างดีนะครับในชุด พี พี อี ที่ใส่แล้วก็ การจัดเก็บอันนี้ก็ขอขออนุญาตให้เรียนความเข้าใจว่าเราทำงานนะครับเรามุ่งเน้นผลสัมฤทธิ์ของงานก็จริงนะครับแต่ควบคู่กับความปลอดภัยของกำลังพลนะครับ ในพื้นที่ ที่เป็นอุทยานแห่งชาตินะครับเขาแหลมหญ้านะครับตอนนี้กองทัพเรือ ได้จัดหน่วยเฉพาะกิจกองเรือยุทธการที่หกสี่สอง นะครับหน่วยนี้ก็จะ เป็นหน่วยที่มีขีดความสามารถในการดำน้ำมีชุดปฏิบัติการพิเศษนะครับ ได้เตรียมและก็จัดกำลังพลพร้อมเรือปฏิบัติการพิเศษนะครับเรือพอห้าสิบหนึ่งจำนวนสองลำ นะครับแล้วก็มีเรือยางอีกสี่ลำ พร้อมชุดปฏิบัติการพิเศษเนี่ยจะเข้าพื้นที่ นะครับในวันนี้เพื่อร่วมกับเจ้าที่อุทยานนะครับในการดำแล้วก็ตรวจสอบ หญ้าทะเลนะครับแล้วก็ปะการัง บริเวณ อุทยานนะครับอันนี้ก็คือเพื่อสนับสนุน มูลนิธิโครงการอนุรักษ์แนวปะการัง และสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลในพระราชดำรินะครับ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญานะครับอันนี้ก็เป็นโครงการที่พระองค์ท่านนะครับ ให้ความห่วงใยเราก็จะจัดทีมมาตรวจสอบควบคู่นะครับแล้วก็ทำงานร่วมกับอุทยานนะครับการบริการในทะเลก็ยังคงยืนยันว่ายังปฏิบัติการเช่นเดิมนะครับยังเฝ้าระวังอยู่นะครับส่วนบนบกนั้นนะครับขณะนี้ทราบว่านะครับ ได้รับรายงานว่าจุดที่น้ำมันขึ้นนั้นนะครับ ที่ Clean Up Team เนี่ยของทางจังหวัดนะครับแล้วก็สอนชนจังหวัดระยองเนี่ยรวมแล้วกำลังพลที่ผมกล่าวเนี่ยขณะนี้ได้ทำความสะอาดไปมากนะครับเกือบเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็เตรียมพร้อม มีการขึ้นมาอีกนะครับเราก็สามารถที่มั่นใจว่าจะดำเนินการทำความสะอาดได้เรียบร้อยแล้วก็จัดเก็บได้เรียบร้อยครับในเบื้องต้นผมขออนุญาตรายงานสถานการณ์และการปฏิบัติการในทะเลเพียงเท่านี้ก่อนครับ
ครับขอบคุณท่าน พลตรี อาทรมากครับ